บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ก่อนอื่นครูต้องขอแนะนำตัวก่อน ครูชื่อว่าครู Ana Farook kaengraeng นะครับ วันนี้คลิปนี้ทำขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะ อธิบายนะครับ เกี่ยวกับหนังสือตัสฮีลุลกุรอานเล่มหนึ่งนะครับ ว่าในเล่มหนึ่งเนี่ยมีเนื้อหาอะไรบ้างที่เราจะต้องเรียน นะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นอัลกุรอานเล่มใหญ่ได้นะครับ เราจะต้องผ่านสองเล่มด้วยกัน คือตัสฮีลุลกุรอานเล่มหนึ่งและก็เล่มที่สอง ใครที่จบสองเล่มนี้แล้วอินชาอัลลอฮ์นะครับ จะขึ้นอ่านอัลกุรอานได้อย่างทันทีเลย นะครับ พี่น้องที่มีเกียรติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ช่องทางนี้เปิดโอกาสให้กับทุกคนทุกวัย เพื่อศึกษาอัลกุรอานนะครับ ไม่จำกัดอายุว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย ใครก็ได้ที่ต้องการมีความตั้งใจที่จะเรียน วันนี้ผมเข้าใจนะครับว่ามีหลายคนที่ขาดโอกาสนี้ไป ไม่มีโอกาสที่จะได้เรียนศึกษาอัลกุรอาน เรื่องฐานะบ้าง ด้านการเงินบ้าง ต่างๆมากมายปัจจัยต่างๆแต่ละคนมีอยู่แล้ว ดังนั้นวันนี้ครูได้ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้กับหลายๆคน หลายๆท่านที่ต้องการจะศึกษาอัลกุรอาน อย่าลืมนะครับ อัลกุรอานเป็นพระดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นมุญิซาตของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผลบุญคุณค่าของการศึกษาอัลกุรอานมีมากมายพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลาย นะครับ อย่างตัวอย่างเช่นมัฟฮูมหะดีษท่อนหนึ่งได้ระบุเอาไว้ว่า นะครับ มีชายผู้หนึ่ง นะครับ ตอนที่เขาอยู่บนโลกดุนยา เขาไม่เคยทำความดีอะไรเลยนะเขาไม่เคยทำตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่เดินตามแบบอย่างของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทำความชั่วต่างๆมากมาย และในวันหนึ่งเขาได้กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องรู้ไหมว่าในขณะที่เขาได้อยู่ในหลุมฝังศพนั้น เขาได้ถูกทรมาน อย่างแสนสาหัส เช้าจดเย็นอยู่แบบนี้ตลอดไปอย่างทรมาน แต่พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลาย นะครับ ผู้ชายคนนี้ได้มีลูกชายทิ้งลูกชายไว้ข้างหลังหนึ่งคน เมื่อเขาเติบใหญ่ขึ้นมา ลูกชายของเขาได้ไปเรียนอัลกุรอานครับ ไม่ว่าจะเป็นที่มัสยิดหรือว่าที่มีการเรียนการสอน อะไรเกิดขึ้นครับพี่น้องที่มีเกียรติ ลูกชายของเขาคนนั้น เพียงแค่ศึกษาคำว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ประโยคเดียวเท่านั้น อัลลอฮฺตะอาลาสั่งให้มาลาอิกะฮ์หยุดลงโทษชายผู้นั้นทันที อัลลอฮ์บอกว่าหยุดลงโทษชายผู้นั้นทันที สาเหตุใดครับพี่น้อง เพราะอะไรกัน ที่จริงแล้วเขาเป็นคนชั่วช้ามากทำความชั่วไว้ต่างๆมากมาย แต่มาอยู่วันหนึ่งอัลลอฮ์สั่งให้หยุดลงโทษเขาผู้นั้นเพราะเหตุใดกันเพราะว่าลูกของเขาได้ทำการศึกษาอัลกุรอานนั่นเองเพียงอายะเดียวเท่านั้นและวันนี้พี่น้องที่มีเกียรติถ้าหากลูกของเราฮาฟิซอัลกุรอานอ่านกุรอานได้ทั้งเล่ม อะไรจะเกิดขึ้นกับเรา พี่น้องที่มีเกียรติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผลบุญของอัลกุรอานมีเยอะแยะมากมาย นะครับในวันกิยามะห์ตอนที่เราได้ลงไปอยู่ในหลุมฝังศพ อัลกุรอานจะมาเหมือนรูป ชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีรูปหน้าตาหล่อเหลา มาอยู่ที่ศีรษะของชายผู้นั้น นะและบอกมาเลยครับว่าอย่าลงโทษเขาเลยอย่าลงโทษเขาเลยเพราะตอนที่เขามีชีวิตอยู่เขาได้ทำการศึกษาฉันเขาได้อ่านฉันทุกวันเป็นประจำ พี่น้องที่มีเกียรติแล้วลองหันกลับไปดูณวันนี้ณปัจจุบันนี้ จะมีสักกี่คนกันที่ให้ความสำคัญกับอัลกุรอาน บางคนอายุสี่สิบแล้วห้าสิบแล้วยังไม่รู้จักเลยว่าอัลกุรอานหน้าตาเป็นอย่างไรยังไม่เคยเปิดอ่านอัลกุรอานเลย นะครับด้วยปัจจัยด้วยเหตุใดก็ตามนะแต่วันนี้เรามีโอกาสแล้วนะครับน้องๆทุกคนมีโอกาสแล้วนะครับพี่น้องทุกท่านมีโอกาสแล้วนะครับที่จะทำการศึกษาอัลกุรอาน นะครับและเราจะมาเรียนอัลตัสอีลุลกุรอานในรูปแบบที่ง่ายนะครับง่ายและก็เห็นผลอย่างชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ผมสอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับประมาณห้าปี นะครับและได้ใช้หลักสูตรนี้หนังสือเล่มนี้กับเด็กชั้นป หนึ่ง และป สอง ตอนนี้เขาย่างขึ้นป สาม เริ่มอ่านอัลกุรอานเล่มใหญ่แล้วครับ นะดังนั้นวันนี้ครูจะมาอธิบายจะมาแนะนำหนังสือเล่มนี้กันก่อนว่ามันมีอะไรบ้างที่เราจะต้องเรียนนะครับและก็จะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะแต่ละบทแต่ละชั้นนะครับอ่าวันนี้เรามาทำความรู้จักกันก่อนตัสอีลุลกุรอานเล่มหนึ่งนะครับ อ่ามีเรื่องอะไรบ้าง มีสาระอะไรบ้างที่เราต้องรู้จักนะครับเรื่องที่หนึ่งเลยคือ เรื่องฟัตฮะ ฟัตฮะนะครับถ้าเทียบเป็นภาษาไทยก็คือสระอานั่นเอง อ่าเรื่องที่หนึ่งนะครับคือฟัตฮะตัวอย่างนะครับตัวนี้อ่านว่าว่า ตัวที่สองนะครับฟา นี่คือฟัตฮะ จะแนะนำคร่าวๆก่อนนะครับและต่อไปครูจะมาเริ่มทีละอักษรทีละสระ เป็นช็อตๆไปนะครับจะมีคลิปต่อไปหลังจากนี้เรื่อยๆนะครับสระที่สองคือสระดอมมา ดอมมาถ้าเทียบเป็นภาษาไทยแล้วก็คือสระอูนั่นเองครับอ่าตัวนี้อ่านว่าวู และฟู ต่อไปนะครับมาดูสระที่สามกันก็คือสระกัสรอนั่นเอง นะกัสรอถ้าเทียบในภาษาไทยของเราก็คือ สระอีนั่นเองนะครับจะอ่านว่าวี ฟี ต่อไปนะครับสระที่สี่จะเป็น วาวลีน อ่าวาวลีน วาวลีนถ้าเทียบในภาษาไทยก็จะเป็นสระเอานั่นเองนะครับตัวอย่างเช่นตัวฟาตัวนี้ก็จะเป็นสระอ่านว่าเฟา อ่านว่าไงนะครับอ่านว่าเฟานั่นเองอ่ะต่อไป สระถัดมานะครับคือเรื่องยาลีน ยาลีนคือสระอะไรกันในภาษาไทยเปรียบได้เป็นสระไอนั่นเองนะครับก็จะอ่านได้เป็นตัวนี้อ่านว่าไฟ อ่านว่ายังไงนะครับ อ่าอ่านตัวนี้อ่านว่าไฟ อ่ามาชาอัลลอฮ์และตัวสุดท้ายเรื่องนี้สำคัญมาก เรื่องนี้สำคัญมากที่จะเชื่อมต่อไปยังเล่มสองของเรานั่นคือสุกูลนั่นเอง สุกูลคืออะไรกันครับอ่าสุกูล กลมๆแบบนี้ถ้าหากมันอยู่บนอักษรใดก็ตามแสดงว่าตัวนั้นจะต้องอ่านตายทันทีอ่านหยุดทันทีอ่านตายเลยครับ นะตัวนี้จะอ่านตายทันทีมาดูตัวอย่างนะครับตัวนี้อ่านว่า วัฟ อ่าจากเดิมเขาเคยเป็นฟูเคยเป็นฟาเคยเป็นฟีแต่ตอนนี้เมื่อเป็นสุกูลปุ๊บเขาจะ ตายทันทีเลยอ่านยังไงครับอ่านว่า วัฟ อ่ะทั้งหมดสระของเราก็จะมีกี่ตัวนะครับในเรื่องตัสซีลเล่มหนึ่งมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเรื่องด้วยกันที่เราจะต้องเรียนรู้ในเล่มนี้และหลังจากคลิปนี้จบนะครับครูจะเริ่มสอนทีละบทเพื่อให้น้องๆสามารถย้อนกลับมาดูได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูในการที่จะเผยแพร่ศาสนาและอัลกุรอานนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์